สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปเลือกซื้อ โซลินอยด์วาล์วนะครับ หลายๆคนน่าจะยังเลือกไม่เป็นนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีการเลือก โซลินอยด์วาล์วเนี่ยจะทำหน้าที่อ่ามันที่ใช้ในเครื่องล้างรถหยอดเหรียญจะมีอยู่สอง สองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือใช้สำหรับจ่ายน้ำให้ปั๊มนะครับ เป็นโซลินอยด์ที่ใช้เปิดปิดน้ำ อีกส่วนหนึ่งเป็นโซลินอยด์ที่ใช้เปิดปิดลมนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวโซลินอยด์เปิดปิดน้ำกันก่อนนะครับ ไอเดียของการเลือกซื้อนะครับ ว่ามีไอเดียหรือเหตุผลอะไรในการเลือกนะครับ ค้นคำว่า โซลินอยด์วาล์ว โซลินอยด์วาล์วน้ำ โซลินอยด์วาล์วมันมันมีหลากหลายมากนะครับสำหรับระบบที่ผมใช้นะครับ ผมจะเลือกใช้เป็นโซลินอยด์สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ โซลินอยด์นี่จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นคอยล์เดี๋ยวเข้าไปดูโครงสร้างของโซลินอยด์กันก่อนนะครับ โซลินอยด์วาล์วหลักการ หลักการทำงานโอเค เอาตัวนี้แล้วกัน ขออนุญาตใช้อ้างอิงจากเว็บไซต์นะครับ หลักการของโซลินอยด์วาล์วก็คือทำหน้าที่ปิดเปิดของไหลนะครับ ของไหลก็จะมีทั้งน้ำ อากาศ แก๊ส อะไรอื่นๆต่างๆนะครับ ใช่หมดเลย ของที่มันเป็นของไหลได้นะครับ ของเหลวของไหลใช่หมดเลย อย่างเช่นเราจะซื้อตัวที่เปิดปิดน้ำก็คือควบคุมของของไหลประเภทน้ำ มันก็จะมีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือ ลิ้นเปิดปิดนะครับ หรือเรียกว่าลิ้นวาล์ว และส่วนที่สองก็คือส่วนควบคุมลิ้นวาล์วก็คือส่วนที่เป็นคอยนะครับ คอยที่เป็นตัวรับไฟเข้าไป เวลาเราจ่ายไฟเข้าไปที่คอย มันจะสร้างสนามแม่เหล็กเกิดขึ้น แล้วมันก็จะไปผลักให้ลิ้นวาล์วเปิด ก็จะทำให้น้ำไหลได้นะครับ แต่พอเราหยุดจ่ายไฟ สปริงมันก็จะดันลิ้นวาล์วกลับไปปิด น้ำก็จะหยุดไหลนะครับ หลักการก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูว่าเราจะเลือกซื้อแบบไหน กรณีที่จะเป็นตัวจ่ายน้ำ ไอเดียแรกนะครับ ก็ต้องดูว่า เราจะจ่ายน้ำเข้า ด้วยวิธีการแบบไหน ถ้าใช้ท่อ พี วี ซี สี่หุน วาล์วของเราก็ อาจจะต้องสอดคล้องกันกับสี่หุน ก็เลือก รูที่มันเป็นรูแบบสี่หุนนะครับ ถ้าเราจะจ่าย น้ำเข้าแบบหกหุนนะครับ ก็เลือกรูที่เป็นแบบหกหุน ก็ขึ้นอยู่กับว่าดีไซน์ภายในเครื่องเราอ่ะ เราจะสะดวกที่จะหาข้อต่อ หรืออุปกรณ์ร่วมอื่นๆ แบบไหนได้บ้าง อันนี้คือไอเดียนะครับ จริงๆ โซลินอยด์มันมันใช้ตัวไหนก็ได้ แต่ สำคัญคือ เราจะหาข้อต่อแบบไหนมาใช้แล้วเราจะสะดวกที่สุด เช่น ถ้าเราใช้กับ ต่อน้ำเข้าเป็นแบบ เกลียวสี่หุนจาก พี วี ซี หรือเป็น ใช้ท่อน้ำดี เป็นท่ออ่อนนะครับ ท่ออ่อนท่อน้ำดี แล้วก็เป็นเกลียวมาขันเข้า แล้วก็อาจจะเลือกซื้อ ประเภทที่มันเป็น เกลียวลักษณะเป็นเกลียวนอกแบบนี้นะครับ ก็จะสะดวกกว่า แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ตัวนี้เขาก็จะเขียนว่า สิบสองโวลต์ จี หนึ่งทับสอง ก็คือคอยตัวนี้เป็นคอยสิบสองโวลต์ แล้วก็เกลียวเป็นเกลียวตรง ขนาด หนึ่งทับสอง ก็คือสี่หุนนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ นอกจากเกลียวที่เราจะต้องคิดคำนึงแล้วเราก็ต้องมาคิดในส่วนของว่าโซลินอยด์เนี่ยจะยึดกับ โครงสร้างตู้แบบไหนนะครับ เราจะยึดจากอะไร มันมีที่ให้ยึดไหมนะครับ ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆ แล้วก็ใช้ตัวนี้แทนไปก่อนก็ได้ แต่ถ้ามันมีโซลินอยด์ที่มี วิธีการยึด เช่น เดี๋ยวผมลองหาให้ดูตัว ตัวที่ผมเคยใช้นะครับ พิมพ์ไม่ถูกนะครับ ตัวที่ผมเคยใช้นะครับ เดี๋ยวผมมีโน้ตเอาไว้อยู่ ตัวไหนที่เราเคยซื้อแล้วก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะซื้อบ่อย เราก็สามารถบันทึก เป็น ตัวที่เราชอบเอาไว้นะครับ เวลามาซื้อซ้ำก็จะได้ซื้อง่ายนะครับ ก็เข้าไปที่ลิงก์เดิมเลย แต่บางลิงก์เขาก็ยกเลิกไปก็มีนะครับ แล้วก็หาใหม่ ตัวนี้หายไปแล้ว ไม่เป็นไร search เอาก็ได้นะครับ Solenoid โซลินอยด์วาล์วน้ำ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอช ที เค ไม่รู้เขาลบออกหรือยังนะครับ มันหาไม่เจอ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลองหาไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เอาตัวนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ สังเกต ตัวนี้นะครับ มันจะมีปีกให้ ปีกที่เอาไว้ยึดสกรู แต่ว่ามันจะงอ เก้าสิบ นะครับ บางตัวก็จะมีแบบที่เป็นแบบตรงๆ แต่ตัวนี้มันเป็นแบบ งอ เก้าสิบ ผมก็จะมาดูไอเดียของกลุ่มพวกนี้ ผมก็จะอาศัยปีกพวกนี้นะครับ ในการยึดกับผนัง แล้วก็เกลียวที่เป็นเกลียวขนาดสี่หุนตัวนี้ก็จะพอดีกับสายน้ำดี นะครับ ก็จะเอา จ้ำจากท่อ พี วี ซี ด้านหลังนะครับ เป็นเกลียวเหมือนกัน ผ่านสายน้ำดีแล้วก็มาต่อเข้าแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเลือก ซื้อนะครับ ในขณะที่เราออกแบบตู้ครับ เราก็จะต้องคิดให้มัน สอดคล้อง กับที่เราจะทำนะครับ ถ้ามันเข้ากับสายน้ำดีมันจะเข้ากันแบบไหน อันนี้จะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สายน้ำดีสี่หุน อันนี้คือสายน้ำดีสี่หุนที่ผมจะจ้ำ จากการเดินท่อ พี วี ซี เข้ามาที่โซลินอยด์ มันก็จะมี เกลียวในสองข้างนะครับ เราก็จะขันยึด เข้ากับ โซลินอยด์แบบนี้ได้เลย ซึ่งมันจะสะดวกมากๆเลยนะครับ เราจะทำงานเร็วขึ้นง่ายขึ้น ประสิทธิภาพก็ดีนะครับ ลำดับต่อมานะครับ พอ พอเลือกรูปแบบแล้วก็เลือกคอยนะครับ คอยก็ให้ตรงนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็ต้องเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้ามระวังนะครับ ตัวนี้ข้อควรระวังเลย ถ้าเป็น ถ้าเราใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จ่ายจ่ายที่คอยคือที่ขั้วมันตรงนี้นะครับ ตรงที่ขั้วนะครับ ตรงที่ขั้วเหล็กๆตรงนี้ แต่ว่า คอยตัวนี้มันเป็นคอยที่ใช้กับไฟ สิบสอง โวลต์ อันนี้มันจะ ขาดเลยนะครับ มันจะร้อนแล้วมันคอยมันก็จะขาดเลย ครับ ต้องเลือกให้ถูกต้องนะครับ ตัวนี้สำคัญมาก คอย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ใช้กับไฟ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ถ้าใครใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็เลือก ยี่สิบสี่ ใครใช้ สิบสอง ก็เลือก สิบสอง นะครับ ตัวนี้ต้องเลือกให้ตรงสำคัญนะครับตัวนี้ โอเค อันนี้คือโซลินอยด์ที่ใช้กับน้ำ นะครับ ใช้กับน้ำ ต่อไปโซลินอยด์ที่ใช้กับลม มาดู โซลินอยด์ที่ใช้กับลมจะต้องมี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ แต่ว่า โซลินอยด์ที่ใช้กับลมมันก็จะมีเรื่อง คุณภาพนะครับ ตัวที่ใช้กับน้ำก็เช่นกัน ก็เป็นเรื่องคุณภาพอีกเช่นกัน ข้อควรระวังของตัวที่ใช้กับลมก็คือ คุณภาพของตัวนี้ มันสามารถปิดลมได้ไหมนะครับ บางทีแรงดันลมมา เจ็ด บาร์ โซลินอยด์จังหวะแรกปิดได้ แต่พอเปิดสตาร์ทปุ๊บ วาล์วเปิด แต่พอสั่งปิดแรงสปริง ที่มันจะปิดลิ้นวาล์วมันไม่สามารถ ชนะแรงลมได้นะครับ มันปิดไม่สนิท ลมมันก็จะรั่วนะครับ อันนี้สำคัญ ตัวที่ผมเคยซื้อแล้วรู้สึกว่า อันนี้ก็ไม่ได้ชมเขานะครับ ก็คือ ซื้อแล้ว เขาก็ค่อนข้างบริการดี ผมเซฟไว้อยู่ ตัวนี้คุณภาพค่อนข้างโอเค แต่ราคาก็ ไม่ได้แพงนะครับ ของเจ้านี้นะครับ แหล่งต้นทางก็คงจะเป็นจีนแหละ แต่ว่า เขาก็คงจะคัดมาแล้วนะครับ อาจจะคัดจาก โรงงานที่มีคุณภาพ ลิงก์นี้เลยนะครับ เอช เค Supply Solenoid Valve สองหุน ตัวนี้รูคือรูสองหุนนะครับ จะใช้กับท่อ ท่อ พี อี สีขาวที่เป็นของระบบน้ำ อาร์ โอ ครับ มันจะพอดี ซึ่งผมใช้ท่อ พี อี สีขาวตัวนั้นมาทำเป็นท่อลมนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ เวลาเราเลือกซื้อเราก็ต้องไปเลือกตัวที่เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็คือตัวนี้ นะครับ ต้องดูให้ละเอียดนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เพิ่มลงรถเข็น แบบนี้ นะครับ ตัวเมื่อกี้โซลินอยด์น้ำยังไม่ได้เลือกใช่ไหมครับ โซลินอยด์วาล์วน้ำก็เลือก เลือกตาม สะดวกได้เลยนะครับ ใครสะดวกเกลียวนอก ใครสะดวกเกลียวในก็อย่างพวกทองเหลืองพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้หมดขึ้นอยู่กับว่าเราออกแบบแบบไหนเราเลือกแบบนั้นนะครับ แต่สำหรับผมอ่ะผมเลือก แบบที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ผมผมจะเลือกเป็นพวกสไตล์สไตล์แบบนี้ แบบนี้ นี่ครับผมจะเลือกเป็นสไตล์แบบนี้นะครับแต่เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เกลียวสี่หุนมันใช้ง่ายใช้สะดวก เนี่ยแบบนี้ก็ดีนะครับมันจะมีปีกมีรูให้ยึดกับผนัง แบบนี้ใช้สะดวก ครับก็ลองไป เลือกซื้อกันดูนะครับ ก็ สำคัญ คอย ต้องตรงนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ใครใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็ใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้ตรง แล้วก็ขนาดรูขนาดท่อขนาดเกลียวนะครับให้ตรงกับที่เราต้องการ โอเคนะครับ ก็สำหรับการเลือกซื้อโซลินอยด์ก็จะมีไอเดียแบบนี้นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สิบสี่ นาที โอเคสวัสดีครับ